นะครับ จะเริ่มแข็งแรงละนะครับ เหมือนกับว่าเราขุนน้ำใสสองเดือน จากนั้นก็น้ำมาบ่อดินสองเดือน พอเข้าเดือนที่ห้าปุ๊บเราก็จับปูออกมาขายได้เลย ซึ่งขนาดปูเนี่ยปริมาณตัวจะเท่าประมาณรัศมีประมาณสี่เซนติเมตรซึ่งสี่เซนติเมตรเราสามารถขุนนะครับ สามารถขุนแล้วก็ นำมาเลี้ยงนะครับ ให้กับสมาชิกหลายคนได้เลยนะครับ อันนี้ปล่อยเมื่อวันที่แปดนะครับ เดือนหกทับหกสามจำนวนห้าสิบแม่ พอหลังพ้นจากนี้ไปอีกสักสองเดือนแล้วเรามาติดตามชมกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผม อันนี้ผมจะพาดูบ่อทั่วๆไป นะครับผมนะครับ นะครับบ่อทั่วๆไปนะครับผมนี่ครับจำนวนบ่อปู นะครับผมตรงนี้นะครับผม ครับ นี่คือบ่อปูนะครับที่กำลังปล่อยปูนากันนะครับอ่ากำลังปล่อยอ่าแม่ปูนาลงที่มีลูกเต็มหน้าท้องนะครับผมตรงนี้นะครับผม นะครับ เห็นไหมครับว่าอ่าจำนวนปูมีค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับ ซึ่งน้อยรายนะครับที่เราจะ ใช้วิธีการใช้วิธีการที่ทำเลียนแบบธรรมชาติ โดยให้สมดุล แล้วก็ให้ปรับสภาพให้ปูนั้นสภาพแข็งแรง นะครับ ผมตรงนี้นะครับผมนะครับจะเห็นได้ว่าเราใช้ออกซิเจนในการดูแลลูกปู นะครับ ผมตรงนี้นะครับ ปูที่เราเลี้ยงนะครับเป็นปูนานะครับ เป็นปูนาพันธุ์พื้นเมือง หรือที่เราเรียกว่าปูนาก้ามหนีบม่วงนะครับนะครับ หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าพันธุ์กำแพงนะครับ พันธุ์พระเทพ หรือปูนาน้ำจืดตัวนี้แหละ มีทั้งหมดสิบชนิดด้วยกัน แต่เรานิยมเลี้ยงคือเป็นพันธุ์ปูนาภาคกลาง ซึ่งมีลักษณะตัวโต กล้ามใหญ่นะครับ เนื้อแน่นนะครับ ซึ่งการตลาดตอนนี้คือจะบอกได้ว่าปูนาไม่เพียงพอต่อผู้บริโภคนะครับผม เนื่องจากว่าทุกวันนี้ผู้คนนิยมบริโภคปูนาจำนวนมากทำให้ปูเนี่ยในวงจรเนี่ยก็ไม่มี นะครับ ข้อดีการเลี้ยงปูนาแบบนี้คือสะอาดนะครับ ไม่มีปรสิตไม่มีปลิง ไม่มีพยาธิสามารถดูแลควบคุมได้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าผู้ที่เริ่มเลี้ยงปูนะครับ ก็จะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างที่เจอกัน ไม่ว่าจะเป็นปูตายนะครับ อนุบาลลูกปูไม่สำเร็จนะครับ ผมพื้นที่การเลี้ยงไม่สมดุล หรือสภาพแวดล้อมไม่อำนวยนะครับ ผมตรงนี้ นะครับ นะครับตรงนี้ก็สมาชิกหลายท่านก็หากมีข้อสงสัยแล้วก็สอบถามมาทางเพจผมได้เลยตรงนี้นะครับ ผมผมยินดีให้คำแนะนำกับสมาชิกทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูภาพรวมนะครับหลายๆบ่อ นะครับ ผมนะครับในหลายบ่อนะครับ การปล่อยพันธุ์ปูลงไปนะครับ ผมนะครับนี่คือจำนวนบ่อนะครับ ที่มีปูอยู่ นะครับ ผมนะครับ นะครับนี่ประมาณเกือบอ่าสองร้อยบ่อนะครับ ผมตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าอ่าแต่ละบ่อแตกต่างกันนะครับ นี่จะใช้ใช้จอกหรืออนุบาลลูกปูนะครับ ส่วนบ่อนี้นะครับ จะเป็นสาหร่ายหางกระรอกนะครับ สาหร่ายหางกระรอกนี่จะดีในการอนุบาลลูกปูช่วงระยะเริ่มแรกเท่านั้นนะครับ ผมเพราะว่าปูจะไปหลบซ่อนในกระเบื้องนะครับ ผมหรือสาหร่ายหางกระรอกที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยอัตราการรอดจะสูงกว่าเปอร์เซ็นต์การรอดจะสูง เพราะว่าสามารถปรับอุณหภูมิได้อย่างโดยง่ายนะครับ ได้เร็วนะครับ ผมนะครับ นะครับ นี่เป็นวิธีการที่เราทำกันขึ้นมานะครับผม นะครับ นะครับมากมายนะครับนี่คือปูทั้งนั้นนะครับผมมีแต่ปูกันเลย นะครับจะสังเกตดูง่ายๆนะครับอย่างบ่อนี้อ่ะดูบ่อนี้ ที่เราเพิ่งปล่อยเมื่อกี้นะครับจำนวนหนึ่งร้อยแม่นะครับ หนึ่งร้อยแม่ด้วยกันแล้วผมมาดูใกล้ๆว่าอ่ะ ตัวที่ปล่อยไปเป็นยังไงนะครับลักษณะปูนะครับผม นะครับนี่ครับ เขาจะมีลูกเต็มในท้องเลยเห็นไหมครับผมนะครับลูกปูเต็มท้องเลยเห็นไหมครับตรงนี้ นะครับ นะในส่วนของปู นะครับ ลักษณะตัวสีดำนะครับ เราเปิดหน้าท้องมานี่นะครับผมนะครับ นะครับลูกจะไต่นะครับไต่เต็มหมดเลยนะครับคืออย่างนี้คือเราสามารถเอามาปล่อยเพื่อทำการรอคลอดได้เลยตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วผมจะทำคลอดเฉพาะปูที่พิการหรือใกล้ตายเพื่อเรารักษา ลูกเขาไว้กรณีแม่เขาตายด้วยนะลูกเขาจะตายด้วยนี่เราทำอย่างนี้เพื่อกรณีรักษาลูกเขาไว้ให้อยู่นะครับคือลดการสูญเสียให้น้อยที่สุดนะครับผมตรงนี้นะครับผมนะครับคือจำนวนบ่อปูทั้งหมดนะครับ นะครับ นะครับ อย่างนี้เรากล้าพูดได้เลยว่าเราเลี้ยงแบบออร์แกนิกออร์แกนิกก็คือเลี้ยงที่ควบคุมความสะอาดนะครับให้อาหารที่ถูกสุขลักษณะนะครับไม่มีสารปนเปื้อนจากเคมีนะครับไม่มีปรสิตนะครับผมง่ายต่อการดูแลใช้น้ำประปาเลี้ยงคือควบคุมในระบบนะครับถ้าเราควบคุมในระบบเสร็จปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือเมื่อผู้บริโภคบริโภคปูเราเข้าไปก็จะสะอาดมั่นใจในคุณภาพนะครับมั่นใจในคุณภาพ เมื่อรับประทานไปแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราบริ รับประทานของที่ดีนะไม่มีเชื้อโรคปะปนมาจากแหล่งธรรมชาติไม่มีปรสิตทำให้กวนใจไม่มีพยาธิในตัวปู นะครับก็จะสร้างความมั่นใจผู้บริโภคได้เลยทำให้ตรงนี้เองปูนาออร์แกนิกของเราสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มแตกต่างจากปูนาธรรมชาติซึ่งปัจจุบันปูนาธรรมชาติมีปริมาณจำนวนน้อยนะครับจำนวนน้อยไม่พอการหาได้ยากนะครับผมนะครับราคาตอนนี้ก็คือปูนาธรรมชาติอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทแต่ปูนาออร์แกนิกตพัฒนามาแล้วเนี่ยสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมตอนนี้ที่ขายอยู่ในเพจที่เห็นอยู่ในตอนนี้คือสูงสุดที่ทำไว้คือกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ การเลี้ยงแบบนี้คือเราจะมีขายได้ทั้งปี นะครับฤดูฝนฤดูหนาวฤดูแล้งได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นปูนาธรรมชาติเราจะขายแค่ฤดูฝนใช่ไหมครับเพราะว่าปูนาธรรมชาติจะมีเยอะในฤดูฝนเท่านั้นนะครับผม นะครับ นี่คือข้อดีในการเลี้ยงเป็นระบบแบบนี้นะครับผมนะครับ แต่ผมพาดูใกล้ๆนะครับผมว่าปู เป็นยังไงนะครับ เรามาดูบ่อบ่อนี้นะครับคือบ่อพักฟื้นของแม่ปู นะครับเป็นบ่อพักฟื้นเพราะเรานำเขาสลัดไข่ทิ้งปุ๊บเนี่ยเขาจะต้องพักฟื้นพักฟื้นมาในบ่อนี้ประมาณอ่าสองสัปดาห์สองสัปดาห์เราก็เริ่มให้อาหารปกติละเป็นอาหารชนิดเม็ดไฮเกรดนะครับเป็นเลี้ยงลูกออสสำหรับเม็ดเล็กนะครับหรืออาหารเลี้ยงกบเรานี่แหละนะครับผสมกับรำข้าวผสมกับปลาแห้งให้เขากินตรงนี้นะครับผมนะครับ เขาจะกินนะครับแล้วก็เติบโตสามารถสร้างฮอร์โมนแล้วก็ปรับสภาพได้เร็วนะครับอนุบัติด้านนี้ด้านขวาครับอ่านี่ด้านขวา นะครับเราประยุกต์ครับที่อยู่อาศัยเราไม่มีกระเบื้องเราก็ใช้เป็นถาดหลังเก่าๆของเราเนี่ยสร้างให้เขาอยู่ครับสร้างให้อยู่ภายในเห็นไหมครับว่าจะอ่าค่อนข้างจะสะอาดนะครับผู้บริโภคมั่นใจแน่นอนเมื่อบริโภคปูของเราเข้าไปตรงนี้นะครับผมนะครับ นะครับ นะครับนี่คืออ่าส่วนหนึ่งที่ทางฟาร์มจะนำเสนอให้สมาชิกได้เรียนรู้ว่าการเลี้ยงปูแบบสะอาดเราทำได้จริงนะครับแล้วก็เลี้ยงได้จริงนะครับผมนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเลี้ยงปูที่สำเร็จจริงๆได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือบ่อดินครับผมยังคิดเป็นบ่อดินอยู่นะครับบ่อดินการเจริญเติบโตเนี่ยจะจะดีกว่าบ่อน้ำใสห่างกันที่ สิบเปอร์เซ็นต์ บ่อดินนี่คือประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บ่อน้ำใสที่เราเลี้ยงทุกวันเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้อดีและข้อเสียของเขามีแต่ละบ่อแตกต่างกัน อขออนุญาตยกตัวอย่างบ่อดินนะครับผมบ่อดินก็คือข้อดีคือปูนาเจริญเติบโตได้ดี นะครับผมนะครับไม่ต้องยุ่งยากในการเลี้ยงมากมายข้อเสียก็คืออาจจะมีของปลิงพยาธิปรสิตหรือสารเคมีที่เกษตรกรเราฉีดลงในนาข้าวนะครับพอฝนตกลงมาปุ๊บเนี่ย สารเคมีตัวนั้นอ่ะก็จะ ถูกซึมซับเข้ามาอยู่ในตัวปูนี้เราบริโภคปูเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้รับสารเคมีในตัวปูเข้าไปด้วยนะครับทีนี้ในการดูแลนะครับบ่อดินเราดูแลยากครับ เวลาจับปูขึ้นมา ที่นิยมใช้กันก็คือจะใช้ เรียกง่ายว่าจะใช้เป็น วิธีการจับนะครับจะสูบน้ำเข้านาให้เต็มแล้วจับปูตอนกลางคืนหรือไม่ก็เอาเสียมไปขุดตามบ่อดินนะครับที่รูมันนะครับกว่าจะได้แต่ละตัวนี่ใช้เวลานานพอสมควรแต่ถ้าเราเลี้ยงระบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราแค่เปิดกระเบื้องออกมานะครับเปิดกระเบื้องออกมาอย่างนี้นะครับผมปูก็อยู่ในกระเบื้องนะครับเห็นไหมครับ นะครับปูในกระเบื้อง เราก็จับออกมาได้เลยตรงนี้นะครับจับออกมาอ่าได้เลยตรงนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่าเราดูแลง่ายนะครับ ซึ่งข้อดีข้อแตกต่างก็เราเอาไปปรับประยุกต์ใช้แต่ละพื้นที่กันนะครับผมนะครับ นะครับ ทั้งนี้พื้นฐานแต่ละคนก็เลี้ยงแตกต่างกันอยากให้ประยุกต์นำมาใช้ร่วมกันนะครับไม่มีใครทำได้ดีกว่าหรือด้อยกว่าอยู่ที่การปรับใช้ของแต่ละคนว่าสามารถทำได้ขนาดไหนนะครับผมนะฮะ ตอนนี้การตลาดไม่เพียงพอจริงๆครับตอนนี้ทางฟาร์มเราก็รับซื้อปูนาเป็นจำนวนมากปูนาในระบบนะครับคือขนาดไซส์สองเดือนเนี่ยนะครับตัวเท่านิ้วโป้งนะครับประมาณนี้นะครับตอนนิ้วโป้งประมาณนี้เนี่ยผมรับซื้อที่กิโลกรัมละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเพื่อนำมาแปรรูปตรงนี้นะครับส่วนปูกิโลขนาดไซส์ที่เห็นในบ่อนี่นะครับผมนะครับผมรับซื้อกิโลกรัมละแปดสิบถึงหนึ่งร้อยบาท นะครับผมจะเห็นได้ว่าเราเกื้ออำนวยกันนะครับผมระหว่างผู้เลี้ยง ผู้บริโภคและผู้ผลิตนะครับผมนะครับผ่านไปผ่านมาก็ฝากเข้ามาเยี่ยมชมด้วยครับที่ฟาร์มปูนาชญาดานะครับศูนย์การเรียนรู้การเพาะเลี้ยงปูนาระบบออร์แกนิกแห่งประเทศไทยนะครับโดยผมนายนราธิปภูมิถาวรนะครับหรือเขาเรียกว่าครูทอมนะครับผมนะเรียกสั้นว่าเข้ามาดูได้เลยนะครับมาศึกษาก็ได้เลยนะครับผมนะครับผมยินดีให้ความรู้กับสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาแล้วก็มาอยากจะเลี้ยงปูนาเพื่อสร้างอาชีพจริงๆนะครับ นะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากครับผมโอกาสหน้าเราอาจจะมีคลิปต่อไปให้มาดูกันนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับ